ผู้ชมครับตอนนี้ทางกองทัพของไทยเนี่ยก็ใช้วิธีการนำรั้วลวดหนามหีบเพลงอะไปกั้นในพื้นที่ตามแนวชายแดนที่สามารถเป็นจุดที่มันกั้นได้นะครับ
ค่ะ
ก็กั้นตามหลักหมุดของเราเลยนะฮะ
อืม
หลักหมุดประเทศนะฮะ นี่ที่สระแก้วเราก็กั้น
ค่ะ
นะวันนี้มีกั้นเพิ่มอีก
ก็คือเรียกว่าเอาทั้งแนวเลย
คือเมื่อวานเนี้ยทางฝั่งกัมพูชาเนี่ย เขานำคณะผู้ตรวจการเจ็ดประเทศ
ค่ะ
มาตรวจพื้นที่ชายแดนตามจุดที่เป็นแนวข้อพิพาท
อืม
อ่านี่ภาพนี้เมื่อวานท่านคงเห็นกันแล้วนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้คือจุดผ่านแดนบ้านหนองจานกับจุดผ่อนปรนทางการอ่าจุดผ่อนปรนทางการค้าบ้านตาพระยาจังหวัดสระแก้ว กัมพูชาเนี่ยเขาพาคณะผู้ตรวจการเจ็ดประเทศเนี่ยมาตรวจพื้นที่ อ่าเพื่อจะมาบอกว่านี่อยู่อยู่ดีๆเนี่ยทหารไทยเนี่ยมาขึงลวดหนาม เอายางรถยนต์เนี่ยมากั้นแล้วมารุกล้ำที่กัมพูชา ขอดูภาพเมื่อวานก่อนเนี่ยเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องสลงสแลน อ่า อันนี้คือเมื่อวานก็มีสแลนใช่ไหม อ่าแต่แต่เมื่อวานเนี้ยอันนี้เนี่ยแล้วเดี๋ยวมันจะมีหลักหมุดนะ คือเมื่อวานเนี่ยเขาพามาแล้วเขาหาว่าเราเนี่ยไปกั้นลวดหนามแล้วก็ยางรถยนต์เนี่ยลุกล้ำพื้นที่ของเขา
ค่ะ
อ่าพาผู้หญิงสองคนมาร้องห่มร้องไห้ชี้ให้ดูว่าบ้านเขาอยู่ฝั่งนั้นนี่เห็นไหมกั้นล้ำเข้ามา แล้วอยู่ๆอ่ะระหว่างที่กำลังเดินไปเดินมาเนี่ยปรากฏว่า ไปเจอหลักหมุด อ่าไปเจอหลักหมุดที่มีคำว่าสยามอยู่
อืม
ทางฝั่งกัมพูชาตอนนั้นแบบ หงายเงิบแล้ว
สตันเลยไหม
แล้วไปบอกเจ้าหน้าที่ที่เขาพามาตรวจว่ายังไงรู้ไหม
ค่ะ
อ๋อทหารไทยเนี่ยถอนหมุดแล้วก็กินแดนเข้ามา
คือเราอุตสาหะถึงขั้นถอนหมุด
เออ
แล้วก็เลื่อนมาปัก
อันเนี้ย ตั้งแต่สมัยฝรั่งเศสนะหลักหมุดเนี้ย
สงสัยเราคงคงถอนตั้งแต่กี่ร้อยปีที่แล้วเหรอคะ
นี่หาว่านู่นนั่นเห็นไหมบ้านคนกัมพูชาอยู่นู่นเขตแดนฉันต้องอยู่ตรงนู้นสิ
หรอ
แล้วเราบอกอ่ะก็หลักหมุดเราอยู่ตรงรั้วลวดหนามเนี่ย
อืม
หาว่าเราเนี่ยถอนหมุด แล้วเอามาปักตรงนี้มากินแดนเขา ความจริงฝั่งของตัวเองเนี่ยโอ้โห หาเรื่องตีเนียนกินแดนเราในทุกพื้นที่มาตลอดตรงที่เป็นจุดข้อพิพาท แล้วก็ไม่ยอมย้ายออกไปไงแล้วทีนี้ก็มาแบบจะมามั่วนิ่มอยู่ตลอดเนี่ยเห็นไหมฮะ
เออ
ล่าสุดวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับหลังจากมันมีกรณีเมื่อวานนะ
ค่ะ
ยังไงเราก็ไม่ยอมรื้อใช่ไหม วันนี้เราสร้างเพิ่มด้วย
เออดีค่ะ
อ่าเราทำเพิ่มด้วยวันนี้นะฮะเราขึงลวดหนามหีบเพลงเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกนะฮะ นี่อันนี้คือภาพวันนี้นะฮะ ที่สระแก้วจัดให้นี่ทหารไทยจัดให้
คุณขอมา อืม
อ่าเมื่อวานนี่โอ้โหมาร้องโอดโอยนักใช่ไหม
อยากให้รื้อเราก็ล้อมเลยค่ะ
อืม อ่าพาคนนู้นคนนี้มาดูนี่วันนี้เราจัดให้นะฮะขึงเพิ่มด้วย ป้องกันการลักลอบข้ามแดน
อืม
อ่านี่นะฮะ แล้วก็เอาสแลนเนี่ยมาติดตั้งเพิ่มด้วยเพื่อปิดล้อมรอบพื้นที่ไม่ให้ฝั่งกัมพูชาเนี่ยมองเห็นฝั่งไทย นี่แบบนี้เลย ไม่ต้องมงต้องมองกันแล้ว
อืม
นะ อ่าหลังคาบ้งหลังคาบ้าน
ไม่ต้องรู้จักกัน
นี่ฮะอ่านี่ก็ปิดเรียบร้อยเมื่อวานก็มีสแลนเห็นไหมวันนี้ก็มีนะฮะติดเพิ่มอีกนะครับ
ค่ะ
อันนี้เราขอยืนยันนะฮะว่าเป็นเขตแดนของเราจริงๆนะครับเราปักตามหลักหมุดนะฮะ เป็นดินแดนของไทยร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะคุณไม่ต้องมาแล้วนะจะมา
อืม
อะไรนะข้อตกลงอย่างนั้นอย่างนี้ข้อพิพาทอย่างนั้นอย่างนี้เพราะความจริงการตกลงตามข้อพิพาทอ่ะ ไอ้จุดที่เป็นข้อพิพาทเนี่ยแล้วมันยังหาจุด สิ้นสุดในการเจรจาตาม เอ็ม โอ ยู อะไรพวกนี้ไม่ได้เนี่ย
ค่ะ
มันต้องเป็นจุดที่ มีการวางกำลังร่วมใช่ไหมน้อง
อืม
อ่าแล้วร่วมกันลาดตระเวนร่วมกันดูแลไม่มีใครลุกล้ำไม่มีใครมาจับจองอย่างนั้นใช่ไหม แต่ฝั่งกัมพูชาลุกล้ำตลอด ลุกล้ำเข้ามาตลอดนะฮะ อ่ะเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยทางฝั่งกัมพูชาก็ยังไม่หยุดนะฮะ เมื่อวานนี้เอาผู้หญิงมาร้องห่มร้องไห้ยกมือไหว้
เอาอีกเหรอคะ ใช่ค่ะ
วันนี้ ทหารกัมพูชามากับเด็กกัมพูชาหลายสิบคน อ่ะ เอาเด็กมาถ่ายคลิป แล้วก็หาว่าไทยเนี่ยรุกรานดินแดนของกัมพูชา บอกต้องการจะเข้าไปเรียน
อืม
อันนี้เป็นคลิปจากฝั่งกัมพูชานะ ถ้ามองข้ามไปก็คือบ้านหลังนั้นใช่ไหมนี่น้องดูสิ
ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วเอาเด็กมาเนี่ยแล้วมาอัดคลิป แล้วให้เด็กพูดความหมายก็คือบอกว่า หรือออกเถอะเราต้องการข้ามไปเรียน
โอ้โฮ
แต่เด็กเขาไม่รู้เรื่องหรอก
เด็กไม่รู้อยู่แล้วค่ะ นี่คือใช้เด็กชัด ๆ เลยอะ
ใช่นี่ฮะจุดผ่านแดนบ้านหนองจานตำบลโนนหมากมุ่นอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วนะฮะ ก็แน่นอนตามสูตรกัมพูชาเดี๋ยวเขาก็จะเอาพวกคลิปแบบนี้
อืม
ไปเฟกนิว
ค่ะ
อ่าไปบอก
ไปฟ้องชาวโลก
นานาชาติไปฟ้องชาวโลก อ่าส่วนอีกจุดหนึ่งนะฮะ ชายแดนไทยกัมพูชาใกล้จุดผ่อนปรนการค้าบ้านท่าเส้นตำบลแหลมกลัดอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งจุดนี้จะอยู่ตรงข้าม อำเภอเวียนเวง จังหวัดโพธิสัตว์ของกัมพูชา วันนี้ทหารไทย ทหารกัมพูชานะฮะนี่ ก็เดินเข้ามาตรงรั้วลวดหนามตรงนี้ ก็เหมือนเดิม
อืม
มาบอกให้เราลื้อออกเถอะ เอ้ามีสิทธิ์อะไร จะไม่ให้เราลื้ออีกแล้ว
ដើម្បីចរចា ដើម្បីចរចា យើងកូនចៅ យើងកូនចៅមួយតាមគេគេ។
ចាំមើលពីអត់ហ៊ានដើរមកដល់ពេលចាំមើលពីណា តែក្លា
นี่ เราไม่มีทางรื้อออกอยู่แล้วนะฮะเขตแดนของเรานะครับ เดี๋ยวจะกั้นในสูงกว่าเดิมด้วย
อืมเราก็จะสูงกันขึ้นไปเรื่อยๆค่ะถ้าไม่หยุดเราก็ไปต่อ
คืออะไรอ่ะใช่ไหม อยู่ๆนึกอยากจะมาบอกให้เรารื้อเราต้องรื้อ ตามที่บอกเหรอ
คือ
ฮะ
พอคุยกับกัมพูชาบางครั้งก็รู้สึกตรรกะพังเหมือนกันนะคะว่าเอ๊ะไอสิ่งที่เราเข้าใจว่ามันเป็นกรอบยึดถือปฏิบัติหลักสากลหรือเราเข้าใจผิดนะเพราะเหมือนเขาไม่ได้อยู่ในกรอบอะไรตรงนั้นเลย
แล้วจำได้ไหมช่วงแรกๆที่มีปัญหาเรื่องคูเลตที่ช่องบกอ่ะ
อ่าที่เขามาขุดคูเลตใช่ไหมเป็นแนวอ่ะ
โอ้โหขยันปิดจัง
อืม
เดี๋ยวปิดนู่นปิดนี่
อืม
ไม่เอาแล้วนะไฟฟ้าอะไรเน็ตเน็ตอะไรของฝั่งไทย
เราเปิดด่านเพื่อให้เด็กข้ามมาเรียนไม่ปล่อยเด็กข้ามมาเรียนด้วยนะ
อ่าอะไรนะรถบรรทุกบรรทุกอะไรก็ไม่ให้ผ่าน
ไม่ให้เอารถบรรทุกขนผลไม้ขนแบบผลิตผลทางการเกษตรผ่านเลยด้วยอยากจะผ่านก็หิ้วเข้ามาสิ
อ่าวันนี้เราก็ปิดให้แล้วไงนี่จัดให้แล้ว
ก็ตามคำขอเลยอ่ะ
อ่ะขอให้เปิดจังทีเนี้ย
อืม
ท่านผู้ชมครับคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วม เจ บี ซี ของกัมพูชานะฮะ ออกแถลงการ หาว่าไทยเนี่ยละเมิดข้อตกลงต่างๆรวมถึงการมาติดตั้งรั้วลวดหนามตาข่ายสิ่งกีดขวางยางรถยนต์ตามแนวเขตแดน กัมพูชาอ้างว่าสิ่งที่ไทยเอามาติดเนี่ยมันเป็นดินแดนกัมพูชา อ่าเฉพาะตรงจุดที่เขาออกแถลงการเนี่ยนะบอกที่บ้านจุกเจยแล้วก็โปรยจันทร์ตำบลอูเป่ยฉวนอำเภออูจรอจังหวัดบันเตียเมียนเจย กัมพูชายังอ้างว่าไทยละเมิดเจตนารมณ์ เอ็ม โอ ยู ปี สองพัน และกฎหมายระหว่างประเทศแล้วก็ละเมิดอำนาจคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมหรือ เจ บี ซี เป็นการบั่นทอนผลลัพธ์ความพยายามในการเจรจาทวิภาคีที่กำลังดำเนินอยู่ระหว่างสองประเทศ
ค่ะ
ใช่เหรอ เราเคยบั่นทอนเหรอเราเนี่ยชวนคุยตลอดนะ
อืมเราเรียกร้องอยากจะคุยแต่เขาเนี่ยไม่ยอมคุยกับเราเขาบอกว่าเขาจะคุยกับศาลโลกเท่านั้นนะคะ
ทวิภาคีเนี่ย ฮะ ฝั่งใครกันแน่บั่นทอน ฝั่งนั้นเนี่ยกัมพูชานี่บั่นจนไม่เหลือให้ทอนแล้วมั้ง
อืม
ฮะ คณะกรรมาธิการ เจ บี ซี ของกัมพูชานะครับได้ออกแถลงการบอกขอประท้วงอย่างรุนแรงต่อการละเมิดของกองทัพไทยเรียกร้องให้ไทยต้องรื้อถอนลวดหนาม
เอาอีกแล้ว
หรือตะข่ายและยางรถยนต์ทั้งหมดออกจากพื้นที่ทันที เราก็ทำทันทีเหมือนกันนะฮะแต่ทำเพิ่มครับ
อืม
ไม่ได้รื้อนะฮะทำเพิ่มทันทีให้เรียบร้อยแล้วครับ